มาแล้วเสื้อตะกร้อลีกรุ่น limited ปีนี้มาในโทนสีชมพูน้ำเงิน เนื้อผ้านุ่มสวมใส่สบาย สะกดทุกสายตาที่เดินผ่าน สไตล์ cool ๆแฟนคลับที่สนใจสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ ที่เพจเซปักตะกร้อหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ รีบๆหน่อยนะจ๊ะ ของมีจำนวนจำกัด ใครได้สวมใส่ รับรองฮิตติดกระแสแน่
หนองคายจะเสิร์ฟก่อนโดยเจ้าของฉายาโป้งปิดบัญชี มา ออกตัวแบบนี้นี่ น่ากลัวครับ เปิดขึ้นมาได้สวยหน้าเน็ตยังไงยังดักอยู่ครับโอ้โหเอาขึ้นมาได้ยังไงตรงนี้คล้องไปสวยๆครับ โอ้โหไปที่อืมเอาขึ้นมาได้อยู่ ลูกนี้ยังไงโอ้โหแก้ไขมาสวยงาม ห้าต่อหก อัดมาหนักๆก็ยังเอาขึ้นมาได้ หวดลงไปอ๋อโดนบล็อก อยากได้แต่ไม่ศรีสะเกษ จะวัดกับตัดยอดมาโอ้โหเข้ามาสวยๆครับต้องแก้ไขไปยังขึ้นมาได้หน้าตาข่ายบุญยฤทธิ์หวดลูกนี้ไม่เหลือ ไปที่ใครตัดยอดบ้างโอ้โห นี่แหละฮะ เก้าต่อสิบสาม เคาะมาเอาขึ้นมาได้สวยไปอีกแล้วสรศักดิ์เทาสิริ เคาะมาโอ้โหสวยครับ เนี่ย หวดมารุนพีตั้งขึ้นมาได้ ไปที่หัวถางอ้าวโดนบล็อกของบุญยฤทธิ์เต็มเต็ม โอ้โห ยังไง ยังไงยังไงโอ้โห ภูมิพัฒน์ <laughs> เจ้าตัวก็พยายามสุดๆแล้วนะฮะภูมิพัฒน์ภูสง่า อืมเอาขึ้นมาได้ครับ ซึ่งทางโอ้ยสวยงาม ก็เป็นแต้มของน้องคาย อัดมาหนักๆกัตพงศ์ก็ยังเอาขึ้นมาได้ หัวลูกนี้ติดอารับเกมรับของหนองคายทำงานเป็นยังไง เกมรับได้เกมบุกก็เด็ดขาด ยังเอาขึ้นมาได้หัวลูกนี้อ่ะ ต้องแก้ไขโอ้โห อัดมาหนักๆภูมิพัฒน์ยังเอาขึ้นมาได้ ลูกนี้เป็นยังไง อัดมาหนักๆรัฐพงศ์ยังตั้งเข่าได้ โอ้โห โอ้วันนี้เปลี่ยนคงคาลงมานี่ โอ้ย ลูกหนักไม่ได้ขอแบบเบาๆแล้วกัน จะติดเครื่องไล่ทันไหม หัวตรงนี้นนทพีก็เอาขึ้นมาได้อีก ต้องแก้ไขมาแต่ทำได้ดี อัดหนักๆมาโอ้โหเรียบร้อยครับ ก็เป็นนั้นว่าเซต ที่สองหนองคายเอาชนะไปด้วยสกอร์ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า มาอีกแล้วโอ้โห ได้ไหมแต่อภิศักดิ์ยังเอาอยู่ครับ ลุสดีโอ้โหลุย ดักไว้ได้ครับ เป็นโอกาสของหนองคาย ศรีสะเกษครับผู้ชม ลูกมันล้นมา หนองคาย ชลสิทธิ์ก็ยังเอาขึ้นมาได้คราวนี้ โอ้โหชลสิทธิ์พลาดได้ยังไง หนองคาย จะไปที่ใคร ลงเข้าช่องแต่ว่ายังงัดขึ้นมาได้คราวนี้ โดนบล็อก เป็นโอกาสของหนองคายซันแบ็กโอ้โหยังได้อยู่ครับพรพัฒน์ตั้งมาชลสิทธิ์ขึ้นตีโอ้โห อัดหนักๆอภิศักดิ์ก็ไม่พลาด ลุสดีหวดลูกนี้ไม่เหลือ โอ้อัดหนักๆมาคราวนี้โอ้โห นักคลินตี้ไปที่นพรพัฒน์เอาขึ้นมาได้ชลสิทธิ์ ขึ้นหัวลูกนี้แม่ ลุสดีบล็อกได้เหมือนกัน ต้องการอีกสองคะแนนจะทำได้ไหมโอ้โหลูกนี้ยังเอาได้ครับ ลุสดีขึ้นตีเอาละครับเป็นโอกาสของศรีสะเกษ ชลสิทธิ์ โอ้โหใส่หนักๆเต็มเลยลูกนี้อภิศักดิ์ นี่เนี่ยอัดไปที่ชลสิทธิ์ตั้งมาได้ มาที่ชลสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไม่พลาดครับ ชลสิทธิ์ตรีภูมิ ก็เซตแรกในทีมขอ เป็นศรีสะเกษชนะไปยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด หวางมาที่ชลสิทธิ์ ตั้งมาชลสิทธิ์ต้องแก้ไขโอ้ย เอาละฮะนี่แน่โอ้ยังได้อยู่ครับโอ้โห <laughs> ถึงท้ายตารางแต่ก็เดือดเหมือนกันชลสิทธิ์ตั้งขึ้นมาได้พุทธินาถเอาไปให้หน้าตะข่ายขึ้นหัวลูกนี้สวยงาม เจ็ดต่อห้าตัดยอดมาโอ้โหวางหลังเท้าได้สวยต้องแก้ไขมาแต่ว่าพุทธินาคเอาอยู่ตั้งไปชนลสิทธิ์หวดลูกนี้ไล่ทันไหมไม่ทัน แปดต่อห้าพรพัฒน์ จัดยอดแต่จะเอาขึ้นมาได้แต่ล้นมาเอาละเป็นโอกาสของเอ้า แม่ โอ้โหไปพลาดเองศรีสะเกษ เจ็ดต่อสิบห้าอภิศักดิ์ ยังเอาขึ้นมาได้ชลสิทธิ์ต้องแก้ไขไป มาเอาเป็นโอกาสของเจ้าบ้านพุทธินาถชลสิทธิ์ขึ้นลูกนี้ไม่เหลือ จะมีเซอร์ไพรส์ไหมครับนครินทร์ประแดงโค อัดหนักๆไปแต่ว่ายังไม่พลาดครับศรีสะเกษ หัวลูกนี้โอ้โหชลสิทธิ์แหมมีบาดเสียวเหมือนกัน ลงมาก็ได้เปิดครับธีรพัฒน์ ได้ตีครับโอ้โห แล้วก็เป็นคนทำแต้มให้กับศรีสะเกษชนะไปยี่สิบเอ็ดต่อเก้า สำหรับผู้เล่นหมายเลขสิบธีรพัฒน์ดีเจริญ <laughs> ก็เป็นนั้นว่าจบเกมการแข่งขันคู่ระหว่างศรีสะเกษกับหนองคาย นะใน ทีมที่สองและทีมขอศรีสะเกษเอาชนะไปได้สองต่อศูนย์เซตยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า จบเกมการแข่งขันในคู่นี้เสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งทีม